ที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมครับชื่นชมสถานฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดแห่งแรกที่ราชการรับรองมาตรฐานปนเกาะศรีบอยาที่ใช้ศาสนบำบัดผู้ติดยาเสพติดครับ วันนี้นะครับพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมและคณะเดินทางตรวจเยี่ยมสถานฟื้นฟูสมรรถภาพปนเกาะศรีบอยาตำบลเกาะศรีบอยาอำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่ครับโดยมีนายสมชายหานภักดีปฏิมา รองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่กล่าวต้อนรับ สถานฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดแห่งนี้นะครับเป็นแห่งแรกที่ได้รับการรับรองจากทางราชการบริหารจัดการโดยมูลนิธิคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้าสำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยจัดตั้งขึ้นเพื่อให้การช่วยเหลือผู้ป่วยติดยาเสพติดและครอบครัวช่วยฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดโดยใช้หลักศาสนาอิสลามเข้ามาบำบัดนะครับโดยมีนาย อิสริสบุหงารัตน์เป็นผู้อำนวยการมีพื้นที่สิบไร่ครับ
ปัจจุบันสถานฟื้นฟูสมรรถนะปนเกาะศรีบอยานอกจากจะเป็นสถานบำบัดยาเสพติดแล้วยังเป็นสถานที่สอนศาสนาอิสลามทั้งหลักสูตรฮาฟิซนะครับการท่องจำคัมภีร์อัลกุรอานหรืออาลิมะสำหรับนักเรียนผู้หญิงอายุไม่เกินสิบห้าปีด้วยปนเกาะศรีบอยาได้มีการเปิดทำการฟื้นฟูผู้บำบัดเอ่อผู้ติดยาเสพติดมาแล้วสิบเอ็ดเดือนมีผู้ป่วยฟื้นฟูทั้งหมดสามร้อยยี่สิบเจ็ดคนแบ่งเป็นผู้ชายเนี่ยสามร้อยยี่สิบคนหญิงเจ็ดคนมุสลิมสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดคนไม่ใช่มุสลิมห้าสิบคนอายุต่ำกว่าสิบแปดปีสี่สิบสองคนอายุ สิบแปดถึงห้าสิบ ปีสองร้อยเจ็ดสิบสองคนอายุมากกว่าห้าสิบปีสิบสามคนส่วนใหญ่อายุอยู่ระหว่าง ยี่สิบสองถึงสี่สิบ ปีนะครับในจำนวนผู้ป่วยฟื้นฟูสามร้อยยี่สิบเจ็ดคนเนี่ยสามารถกลับบ้านคืนสู่สังคมได้แล้วหกสิบสามคน
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมกล่าวว่าสถานฟื้นฟูสมรรถภาพปนเกาะศรีบอยาเป็นสถานฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดแห่งแรกที่ได้รับรองจากทางราชการนะครับโดยมีขั้นตอนและกระบวนการบำบัดรักษาผู้ติดยาเสพติดได้เป็นอย่างดีสามารถคืนเยาวชนที่มีคุณภาพกลับสู่สังคมโดยไม่ใช้งบประมาณของทางราชการและขอชื่นชมสำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยสำนักจุฬาราชมนตรีที่เข้ามาดำเนินการเรื่องนี้เพื่อเป็นที่รองรับสำหรับผู้ที่หลงผิดในเรื่องยาเสพติดครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมยังกล่าวอีกนะครับว่าหลังจากนี้ก็จะมีสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดปปส.กระทรวงสาธารณสุขก็จะเข้ามาร่วมบูรณาการตามนโยบายรัฐบาลที่ให้ความสำคัญในทุกมิติที่จะยึดชุมชนการมีส่วนร่วมของประชาชนเป็นที่ตั้งและยกให้การแก้ไขปัญหายาเสพติดเป็นวาระแห่งชาติแม้ว่าที่ผ่านมาจะมีพูดคุยกันในทุกรัฐบาลแต่ครั้งนี้พบว่าจำนวนผู้ติดยาเสพติดเนี่ยมีมากขึ้นเรื่อยๆการออกกฎหมายที่ไม่สมบูรณ์จึงมีการปล่อยปละละเลยมาเป็นเวลานานทำให้ผู้ติดยาเสพติดเพิ่มมากขึ้นซึ่งวาระต่อไปเนี่ยนะครับก็จะให้ความสำคัญกับเรื่องของการบำบัดฟื้นฟูไม่น้อยกว่าเรื่องของการปราบปรามเช่นกัน
ครับ
ขณะเดียวกันนะครับทางพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมและหัวหน้าพรรคประชาชาติก็ให้การต้อนรับพลตรีคำกิงพุ้ยล่ามณีวงศ์รองรัฐมนตรีกระทรวงป้องกันความสงบและหัวหน้ากรมใหญ่ตำรวจพร้อมคณะในโอกาสเดินทางมาร่วมประชุมทวิภาคีไทยลาวเรื่องความร่วมมือด้านการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดครั้งที่ สิบเก้า ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบห้า กันยายนที่โรงแรมโซฟิเทลกระบี่โพคีธารากอล์ฟแอนด์สปารีสอร์ทจังหวัดกระบี่
โดยพันตำรวจเอกทวีกล่าวระหว่างการต้อนรับคณะจากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวตอนหนึ่งว่ายาเสพติดเป็นปัญหานานาชาติ ดังนั้นการแก้ไขจึงไม่มีประเทศใดประเทศหนึ่งที่จะทำสำเร็จได้เพียงลำพัง จำเป็นต้องได้รับความร่วมมือโดยเฉพาะประเทศไทยกับประเทศลาว จากข้อมูลที่ได้รับรายงานทราบว่าในเรือนจำของประเทศลาวมีนักโทษยาเสพติดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกับประเทศไทยที่มีนักโทษยาเสพติดถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
ซึ่งขณะนี้เองนะครับทางประเทศไทยก็ได้มีการจัดให้ปัญหายาเสพติดเป็นวาระแห่งชาติที่ต้องเร่งแก้ไขซึ่งประเทศลาวก็อยากจะทำเป็นวาระแห่งชาติด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นการประชุมร่วมกันครั้งนี้นะครับก็ถือเป็นความคาดหวังของทั้งสองประเทศที่จะร่วมกันแก้ปัญหายาเสพติดในเด็กเยาวชนรวมถึงคนในประเทศด้วย